สวัสดี ดึกแล้วทำไมยังไม่นอน เหนื่อยไหมวันนี้ ปีหกสี่ที่ผ่านมาสำหรับเธออ่ะมันเป็นยังไงบ้าง เรารู้มันโหดร้ายมากเลยใช่ไหมใช่สำหรับเราก็โหดร้ายเหมือนกัน มันหนักหนามากเลยแหละ แต่เราอยากบอกเธอนะว่า ในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยจังเลย แต่อย่างน้อยอ่ะตัวเราอะยังมีตัวเรานะ อย่าลืมบอกรักตัวเราเองบ้าง ฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง และเมื่อเธอลองฟังเสียงตัวเองดูอะหัวใจของเธอก็จะบอกว่า ใช่ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน ยิ้มให้กับตัวเองบ้างนะ แล้วก็กอดตัวเองไว้บ้างนะ ในวันที่มันหนักหนา ในวันที่ไม่เหลือใคร อย่างน้อยเราก็ยังมีตัวเราเอง ยิ้มเยอะๆ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ มากอดกันกอดกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะ เย้